ตรู คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาเลยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน ไปดีเถอะเพื่อน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
ภารกิจล้มเหลว
ขอโทษ เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาเลยหนาไปกิน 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 ปาทาไรเสียง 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 พร้อมแล้วฮะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ไปดีเถอะเพื่อน
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ขอโทษ โอ้นายเยี่ยมมาก เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ไปดีเถอะเพื่อน
เอาเลยหนาไปกิน
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก้มหัวหน่อย เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณพ่าย
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ไปดีเถอะเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน ไปดีเถอะเพื่อน
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจล้มเหลว